เมื่อผมเล่นเกมผีฉลองครบ 500 SUBSCRIBES และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อยากจะคอยเธอดูขาดจะหายใจ เหี้ยเฮ้ยมึงเขียนแบบระบบบลูทูธเหรอคนหายเหรอ ใครแม่งเปิดเฮ้ยเหี้ย อะไรอะ ไอ้มันเข้ามาแล้วอะ ผีหายแล้วกูว่าผีลาออกแล้ว เฮ้ย อ๋ออยู่นี่ ไป ไงป้า ตกไป ไอ้เหี้ย มาป้า ไอ้กินวะ เฮ้ยหลอนกูเผาบ้านเลยนะป้าถ้าป้าไม่แสดงตัวว่าป้า ว่าขากลับเนี่ยมีละ มันเอา เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทาง กด2เอาแล้วกดชายผี ใช่ไหม เอาออกมาเต้นเอาออกมาเต้นเอา
เอ็ดแต่ลีลาไปเลย ออกมาเต้นเอ้า
เต็มจอเท่านั้น ใครกดสติกเกอร์หมดแล้ว เห็นนะอย่าดับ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  อะไรเนี่ย small key ได้ไอ้นี่หลายรอบแล้วนะมึงอีกชิบหาย